สำบายดีพี่น้องพบพ้อกับยายหนิงบ้านนาอีกแล้วเนาะ ยายหนิงคนเก่าคนเดิมเนาะมื้อนี้ก็สิมาตัดหญ้าอยู่เฮือนเนาะพี่น้อง ปลูกกล้วยไว้ก็โหหกมีแต่หญ้าหญ้า หญ้าอันนี้ปลูก ตรง ทางกล้วย แต่ว่าแถวนี้บ่ได้ปลูกมันเป็นหญ้าคาหญ้า เกิดเอง พบพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ตอนเที่ยงพอดีเลยยายหนิงขึ้นมาแต่ ตอกหัวก็มาตัดหญ้าเนาะ มันบ่มีเวลาเนาะ จังหน่อยว่าสิมาขึ้นเฮือนก็เลยมาตัดไว้ ตัดแล้วก็สิขุดขุมปลูกมะพริกนำพอได้เก็บกินเนาะ สิขึ้นเฮือนเดือนหนึ่งวันที่เก้าเนาะพี่น้อง เฮือนก็เฮ็ดมาเป็น เพื่อสิแล้วได้ส่ำนี้เป็นสิบปีแหละ เฮ็ดปีละเล็กละน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็ปลูกกล้วยไว้เนาะ วันนี้ก็สิมาตัดหญ้าออกกับแฟนข่อยเอง ขี่รถไถเข้ามาเนาะ นี่เราก็ยังกำลังขนเรืออยู่เนาะ มากับรถหรูคันเก่านั่นแหละเนาะพี่น้อง ปลูกกล้วยปลูกอ้อยไว้พี่น้อง บัดมาอยู่มาขึ้นเฮือนก็พอได้กินเนาะ เอาไปเกลือเป็ดนำ อันนี้เขาเอิ้นหมักหญ้าหนอกเนาะหมักหญ้าหนอกมาสิปักเข้าไป ปักคนเนี่ย โอ้ยจนสิบ่เห็นเฮือนเนาะพี่น้องมีแต่ มีแต่ป่าหญ้าเนาะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะทางในเฮือน หกเนาะพี่น้องเพราะว่าคนบ่ได้มาอยู่เนาะเฮ็ดไว้แต่โดนแล้วหากะ เฮ็ดหากะ ก็บ่ทันแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าเทพื้นเรียบร้อยอยู่ได้เนาะ อยู่ได้เนาะแต่บ่ถึงกับงามเพราะว่าเฮาเฮ็ดเองเนาะยายหนิงเฮ็ดเอง บ่ค่อยมีเงินเนาะพี่น้องเฮ็ดเองบ่งามก็อย่ามันพอได้อยู่ คันอยากได้งามก็คือสิบ่ได้ดอกซาดนี่เนาะ ชาวไร่ชาวนาเนาะลูกชาวนา บ่ได้มีเงินดำเงินเดือนเนาะพี่น้อง พอได้อยู่เฮือนก็ได้บ่งามก็อย่ามัน นี่อันนี้ก็เฮือนข้างๆเพิ่นอันนี้ก็ต้นกล้วยเนาะ เฮาปลูกบางยานนี่แหละยังบ่ทันฮอดปีปลูกวางยามหน้านี่เนาะยามฝนนะปลูกไว้ ฝนตกมาใส่มันก็งามเนาะพี่น้อง กกมะฮุ่ง ปลูกมะฮุ่งหมักม่วงไว้ มีกอไผ่มีต้นมะฮุงหลายต้นพี่น้อง นั่นก็มีมะฮุงสุกน้ำสตอยลงมากินกับข้าวเที่ยงเลยเนาะ ขึ้นมาแต่ตอกหัวยังไม่ได้กินข้าวเลย กระส่วนเอาพุ่นขี้งัวแล้วก็เข้ามาเนาะมาตัด มาตัดหญ้าเลย ต้นมะฮุงกกกล้วยเนาะ อืม เห็นว่าพี่น้องมะฮุงสุกเนาะ นี่ก็กกมักม่วงมักม่วงแรดเนาะพี่น้องซื้อเพิ่นมักม่วงแรดเนาะ ยายหนิงกาเบี้ยมันแล้วก็มาปลูก นี่ก็ต้นมะพร้าวนี่แต่เครื่องบักบวบ พร้าวก็ได้สองสามต้น นี่บักฮุงเนาะมัน มันเป็นเพี้ยบ่หรือเป็นหยังบ่อยากจับเนาะ เป็นสามหมาก กกนี่กำลังเป็นหมากเนาะพี่น้อง ต้นข่ากระปลูกไว้หลายพี่น้องเป็นสิบเป็นสิบกว่ากอพอแหละ ทั้งพูน ตัดหญ้าแล้วยายหนิงจึงใส่เบิงอันนี้ข่าปลูกใหม่เนาะ กระปลูกมักนัดเลาะไว้น้ำขางนี่ หุ่งหลายต้นพี่น้องตัดมันสูงไม่ค่อยนั้น หมากมันบ่อยากจับ นี่กกหมักมี่เนาะ จะก็แม่งเอียงกินเพิ่นเหียนเพิ่นหากระปงยอด อันนี้กล้วยหอมน้อย กล้วยหอมจอมส้นอันนี้ก็ต้นพร้าวน้อยเนาะ หากระปลูก ข้ากระปลูกว่าหลายก่ออยู่ปลูกใหม่ แต่ว่าทั้งขางทั้งหน้าเฮือนนั่นติดแล้วใหญ่มีแตกกอแล้วเนาะ ต้นมะม่วงอันนี้ก็ ต้นงิ้ว นี่ก็เฮือนยายหนิงเนาะปลูกต้นไม้ต้นตอกว่าจนสิบ่เห็นเฮือนแล้วพี่น้อง แถมหญ้าก็มาเกิดอันนี้กอหน่อไม้เลี้ยงน้อง หน่อไม้เลี้ยงน้อง บ่ได้รดน้ำเพิ่นเนาะ นี่ หักเอาหน่อมันก็แตกแหนงเนาะ สองกอ สามสี่กอเนาะอันนั้นหน่อไม้ หน่อไม้ไล่บ่หรือหน่อไม้หน่อไม้ไล่แหละสองกออยู่ทาง อันนี้ก็มะม่วงอกล่อง มะม่วงอกร่องนะคะ ข้างนี้ก็มี มีแต่ต้นหมักนัดพี่น้อง เบิ่งต้นหมักฮุงทางนี้เนาะ โอ้โอ้โอ้ มีหมักฮุงสองต้นเนาะต้นนี้กำลังออกดอก นี่อันนี้กำลังเป็นหมากเนาะพี่น้อง ที่คนก็มีต้นนึงอยู่ข้างเฮือนเนาะ เข้าไปเบิ่งในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปเบิ่งในเฮือนน้ำยายหนิงเนาะไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้องอันนี้ประตูทางครัวเนาะเฮือนครัวเนาะ เฮือนกับบ่งามดอกเนาะพอได้อยู่ นี่บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย เฮาเทพื้นธรรมดาซื่อๆบ่ได้ปูกะโหลปูกระเบื้องเนาะ อันนี้ห้องครัวเฮือนครัวเนาะ มัน เฮ็ดบ่ทันแล้วคักเนาะ มาลูดตูดตีด ทางในเนาะพี่น้อง กระสอบปูนยายหนิงเก็บไว้เนาะ เก็บไว้เผาถ่านกับไปใส่ถ่านอันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำสองห้องเนาะ น้ำกับ ทางนี้ทางในเฮือนเนาะ ท่านได้มากวดเนาะพี่น้องยังบ่ทันว่าง มาถ่ายให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็ห้องห้องนอนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวยายหนิงเปิดให้เบิ่งเนาะ ห้องนอน ปิดไฟเรียบร้อยแต่บ่มีเพดานเนาะพี่น้องเนาะ ปูกะโหลแต่เฮือนใหญ่เนาะ ทางขีตภัยทั้งห้องน้ำก็บ่ได้ปูเนาะพุ่นละ หาเงินได้พุ่นละปีหน้าปีฮื้อพุ่นละเนาะ ติดเพดานก็จักซาดได้แล้ว อันนี้ก็ห้องนอนคือกัน ห้องเก็บของเนาะ ทางในเฮือนก็ได้ บ่ได้ปัดได้ถูเด้แต่โดนแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งพอไอ้เจมตัดหญ้าอยู่ข้างนอกเนาะ เฮือนกำลังบ่ใหญ่ดอกพี่น้องพอได้อยู่ได้เซา ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องแถวนี้ก็ได้แถวต้นพร้าวต้นนั้น นี่ต้นกล้วยหอม ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ทางนี้ยังบ่ทันตัดเนาะว่าสิตัดไปให้งัวหญ้าพันธุ์นี่ก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งต้นคาเนาะพี่น้องนี่ ยายหนิงปลูกไว้วางสิเบิดนี่วางช่วงดำนานี่เนาะ นี่อันนี้เขาเอิ้นว่าคาปลาเนาะพี่น้อง สามก่อแล้ว สี่ก่อ ท่านได้ตัดหญ้าเนาะพี่น้องท่านนี้ เดี๋ยวก็มาเขียบเนาะยายหนิงกล้าไว้แล้วมาหดน้ำเอา มาเขียบหนัง ห้าหกเจ็ดแปดก่อเนาะทางนี้ มีแต่คาปลาเนาะพี่น้อง คาใหญ่ อันนี้มีคาใหญ่เป็นเห็นบ่ มีแต่คาปลามีแต่คาปลา แปดก่อนี่เนาะพี่น้องคาคาใหญ่อันคาบ้านเขา หากระปลูกเลยพี่น้องก่อใหญ่เลยเนาะปลูกวางดำหน้าแล้วนะ นี่ต้นกล้วย กล้วยหอมเนาะพี่น้อง อันนี้กล้วยน้ำว้าบ้านเฮา กกลำไยขนาด นี่ต้นขามเอาไว้ใส่ต้มกบต้มเขียด อันนี้ก็กกกล้วยหอม อันนี้จะก่อหนึ่งสองสามสี่ สิบสองก่อสิบสามสิบสี่สิบห้าก่อเนาะก่อคาก็ได้พี่น้อง ข้างหลังบ้านก็สามสี่ก่อปลูกไม้บ่ได้นับเนาะเอาแต่ตัวเป็นก่อแล้ว เดี๋ยวมาแรกเขาจังสิมาตัดหญ้า หญ้าที่ยายหนิงหน่องปลูกไว้เนาะตัดไปให้งัวเนาะ ตัดตอนสิเบิดผลแล้วเนาะมันเราบ่อยากปงงามปานใด ตัดเรียบร้อยแล้วหน้าบ้านก็ได้ บอกพี่น้องหน้าบ้านก็ติดกับถนนใหญ่เนาะ ตัดไว้พี่น้อง ยายหนิงยังสิไปเห็ดหัวหน้าอยู่ยังบ่แล้ว อยากปลูกมันพี่น้องเอ้ย สู่ชีวิตเนาะคนเฮาก็ได้ ปลูกต้นมักมี่ไว้เนาะ ต้นมักมี่ต้นมักนาวเท่านั้นสองต้นน้อยๆนะ มักนาวตอนพี่น้อง อันนี้ต้นมักย่อมอยู่หน้าบ้านข้างนั้นก็มีกกมักนาว กกนึ่งกับกกมักมี่กับกกไอ้หยัง จะกกหยังก็บังเงาะอะเนาะ นี่กกกล้วยกกมะเขียบพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านยายหนิงเด้อนี่เด้อ นี่ตัดแล้วมันก็เป็นตะเบิงอยู่เนาะ เพื่อนกับท่านได้มาปัดมาเมียนเนาะมือว่างๆพอแหละ สิเขามาปัดมาเมียนอีกว่าสิปลูกมาพริกก็คือสิบ่ทันดอกพังเบิงมาแรง เพื่อตัดเอาหญ้าไปให้งัวอีกพี่น้องเอ้ยจะแม่นยากแม่นจ้า ตัดเรียบร้อยแล้วจ้าหญ้านี่ก็ยังทางข้างเฮือนเนาะ มาขึ้นเฮือนเดือนหนึ่งวันที่เก้าเนาะพี่น้อง ก็เลยตัดไว้ให้มันแปนมาปัดมาถูไว้อีกแล้วนี่ และใกล้สิขึ้นพอแล้วยายหนิงสิมาปัดมาถูให้มันสะอาดเนาะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายหนิงหน่องบ้านนาในเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องหนิงบ้านนา บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องสุขุสุขคน